สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Arena of Valor หรือ RoV กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ คือวันนี้อยากเล่นนะ
ตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
<laughs> นะ วันนี้เราจะมาอัดคลิปกับเพื่อนของผมนะครับ ก็มีอยู่2คนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับชมเสียงเพื่อนของผมกันเลยปะเฮีย
แต่เรื่องไก่พบนี่กูล้ำไม่ได้เลย สายหน้าแบบเขินเขินสตรีมเมอร์โนหนึ่งอะไรอย่างงี้
<laughs>
นี่ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่เอาไปลง ได้แน่นอน
ก็ใครที่ตัดก็อย่าลืมเซ็นเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณ
กลับมาของข้า
<laughs> ก็กูเนี่ยแหละ
ได้คนชื่อภาคเพียรอะตัดไอ้เหี้ย
อ๋อนั่นคือภาคเพียรกับโคบดิคนละคนกัน
รู้ให้
โอ้โหมีแยกด้วยเหรอ
ไม่ใช่คนชื่อภาคเพียรจะชื่อภาคเพียรเรียนรู้สู่อนาคต
สมัยโอ้โห
เอ็นนะ
สมัยป.3 มึงนะเฮีย เฮ้ยมีคนมาฮัลโหล มาหมดเลยเฮีย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
กวนตีนขมับแม่ง
อันนี้อาจอยู่หรือเปล่า
อัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ภาคเพียรเรียนรู้สู่อนาคตทุกคนต้องรู้จัก
เฮ้ยไม่ได้
เวลสองก่อนแล้วเวลสองเดี๋ยวเชิญ
โอ้
คนไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัวพี่เองเนาะทุกคนไม่ต้องกลัว เออโดนควิดไงอ่ะเหี้ย
ได้เซนเซอร์หนึ่งช็อต
ไม่ใช่ตัวยงโซโล่ที่ยังไม่รู้จัก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
แครี่02แล้วว่าเริ่มไม่ใช่ละแครี่02ไม่ใช่ไม่ใช่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูเกือบตาย
report ที่แม่งโยนสักตา แต่ป่าก็ไม่ต้องตีสักทีตีเลยตาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเข้ามาคนเดียวอ่ะเนี่ยเดี๋ยว
อยู่ฝั่งนี้ไงกูกลัวระดับไอคิว200ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
มาทำไม
กูมาแล้ว เข้าเถอะนะไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วโอ้
เอาดิมาดิ
บัก
มาเลยมาพบแค่นี้แหละมาเยี่ยม
เฮ้ยแต่ได้อยู่
กูรู้อยู่แล้วมึงไม่ตายไง กูเข้าไปแทงป้อมจนเลือดกูเหลือหลอดนึงอ่ะไอ้เหี้ย มันแบบมันลบหลู่กูอ่ะมันจะให้กูเข้าไปลำจนกูตายไอ้เหี้ย โหดเท่าไหร่ โหดติดนี่ไงไอ้เหี้ย ผิดไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย ล้างจริงล้างจริง ไอ้ไรเหี้ยวิ่ง
ฝั่งมันล้าง
โอ้โห
จริงของจริงเอ๊ะบอกจริงอีก กูจะไม่เข้าไฟแล้วไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปแม่งแย่งกูตลอดไอ้เพื่อน
เอ้ยเมื่อกี้ก็บอกไม่ใช่เหรอเอาตัวรอดไปที่หนึ่งอ่ะ
กูว่าตัวรอดแล้วไงกูอันดับหนึ่งแล้ว
เออกูก็เอาตัวรอดเหมือนกัน
เลือดมึงครึ่งหลอด
โอ้ย นักหนาอะไรวะ เอา
โดนชี้นินจา
เอาคี
ชี้ MVP
หน้าคี
ไอ้เหี้ย
เกม
มันกูวิ่งเล่น เหมือนกูเล่นวิ่งไล่แปะกับแวนไอ้เหี้ยเมื่อกี้สัตว์
เมื่อกี้ชี้บอก YouTube นะไงเมื่อกี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมื่อแมนโดนชี้ยิงตายจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเหี้ย
แม่คนเล่นแวนมาดูไงรีพอร์ตเรียกประมาณ300 คนเลย
เฮ้ยพูดเวอร์เกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหหลบปาด หลบปาดไอ้เหี้ยหลบโดดไอ้เหี้ยโอ้โห
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่
ปาดโดนโดด
เกมมา
เราขอจับภาพไปที่ยอนนะครับตอนนี้
ขอจะภาพที่ปั๊ม ปั๊มตายเนี่ย การเอาตัวรอดที่หนึ่ง
โดนลาก โดนลาก
เข้าไปในป้อมเลย
เฮ้ยคิว
อะไรไม่โดนเลยยังไง
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
เฮ้ย เจ
กลัวแล้วนะขาดคนหนึ่งไอ้เนี่ย
อู้
แลมเบอร์สองเนี่ยทีไม่เข้าแล้ว แลมเบอร์เริ่มเล่นแล้วเนี่ย ไอ้มึงบอกดิย้อนเข้าดิมึงบอกดิ
เรียกของลัมเบอร์ดิวะ
มึงบอกดิมึงบอกดิ ว่ามึงตายแล้วมึงจะตายแล้วมึงบอกย้อนเข้าดิบอกดิ
โอ้โห
ไม่โดนล้านหรอก
เฮ้ยมึงเปิดดิ
ตีก่อนดิเอ้ยกูตีไม่เสร็จ
เปิดดีเออเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา โอ้โห เข้ามาหลานโอ้
ถ้าปลาดอกเช็คอะไอ้เนี่ย มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันปอง
แทงไม่เข้าเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
ไปเอาตัวแรกที่หนึ่งแล้วกัน
ไปแล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่มีใครมากูไปก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะเอาลำตึงแนบแน่
เพราะมันคืออะไรอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ย โอ้ เด้อกูเอาตาย
อีลูเมียแบบกูไม่มีอะไรประโยชน์อะไรแล้วเยี่ยควร อีลูเมีย
สะบัดบ๊อบบึ้ม
เอาไปหนึ่ง
บอกปั่นไปไหนอย่างจุ๊บ ได้ มีเข็มนี่เข็มแทงเลยเข็มดิ ได้เข็ม
5 บาท 10 บาทยังเอาเหรอ
เขาบอกได้เข็ม เดี๋ยวผ้าได้เดี๋ยวผ้า ต้องมาเล่นเกมหรือตลกอ่ะ ไม่ยอมเลยหางไม่ยอมเลย
โอ้โหเลียวม้าแทงโคตรแรงเลย เอาดิเอาดิ บัก บอง
นี่ได้หวานใจ
หวานใจกูหวานใจกูหวานดีหวานใจหวานใจหวานใจ หวานใจ ไปไหน บัก
ไปไหน
เฮ้ย ของกู หวานใจกูเว้ยเฮ้ยบัก
มาเลยให้
อืม
ร้านเลยชอบมวยไทย
อ๋อ เฮ้ยมาเอาแหวนก่อน โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ย
ขู่เยอะติ๊กเกอร์
เออเขาเรียกว่าดอกขู่
ไทยหนีดอกวิ่งไอ้เหี้ยโอ้ย ถอยดิ
<laughs>
เอาไงสัตว์ ปิดไว้สัตว์
<laughs>
นี่ไงขนมบ้านแล้วไอ้เหี้ยข้าวเหงื่อออกแล้วไม่ไหว
โอเคทุกคน
เฮ้ยได้คลิปแล้วเหรอ
นี่คือกู มา <laughs> ทำคลิปหรือไอ้ปองมันมาทำคลิปกันแน่วะ
ก็ยินดีต้อนรับสู่บุรีฟงทีวี
<laughs>
โอ้ได้คิดแล้วว่ะ
เอ้ยแต่อย่างน้อยก็ชนะเอ้ย
เชี่ยตอนนี้กูยังโหดอะรับอย่างโหด
ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงการกด Subscribe
อย่าลืม
ให้
สนับสนุนพี่ปองด้วยนะ
อย่าลืมกดให้พี่ปองด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
มาแบกครับมาแบกครับตอนนี้มาแบกมาแบก
<laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ